ข่าวดีคนวัยเกษียณมีงานกว่า สี่พัน ตำแหน่งครับนายพิพัฒน์รัชกิจประการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานบอกว่ากรมการจัดหางานได้ร่วมกับสถานประกอบการชั้นนำ สิบหก แห่งประกอบด้วยกาแฟพันธ์ไทย โฮมโปร เซ็นทรัลเรสเตอรอง ซี พี ออล บิ๊กซี ลอสัน หนึ่งศูนย์แปด แมคโดนัลด์ ทรู แบล็คแคนยอน อินเด็กซ์ลิฟวิ่งมอลล์ ซี เจ คาเฟ่อเมซอน บี เอส เอ ปตท แบรนด์รังนกและเซ็นทรัลรีเทลเตรียมตำแหน่งงานทั่วประเทศสำหรับรองรับผู้สูงอายุกว่า สี่พัน อัตราที่ทำได้งานไม่หนักและไม่เป็นอันตรายสมวัยเกษียณครับสนใจค้นหาตำแหน่งงานว่างเว็บไซต์หรือแอปพลิเคชันไทยมีงานทำหรือติดต่อกรมการจัดหางานทั่วประเทศครับ บริษัทธนรัฐรุ่งเรืองน้ำทิพย์จำกัดตำบลละหารอำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรีผู้ผลิตน้ำส้มคั้นส่งขายจีนถือฤกษ์ดีส่งท้ายปีทำบุญฉลองเปิดอาคารสำนักงานแห่งใหม่ขยายโรงงานพร้อมเปิดตลาดสู่ตะวันออกกลางครับนายธนากรและคุณเจริญรัตน์ผู้บริหารน้ำส้มธนรัตน์มาเยี่ยมชมโรงงานผลิตน้ำส้มคั้นเล่าถึงความใส่ใจตั้งแต่การเลือกแหล่งปลูกส้มครับ
เราไปที่สุโขทัยฮะมีเป็นล้านไร่ฮะผมไปขับรถ survey มาดูแล้ว มีเป็นล้านไร่จริงๆติดกับแม่น้ำยมแล้วเขาทั้งลูกเนี่ยเป็นส้มเลย
อำเภอศรีสัชนาลัย
ใช่ใช่ ใช่
ตรงนี้เป็นแหล่งแร่ธาตุที่แบบอุดมสมบูรณ์แล้วส้มเขาเนี่ยมันจะมีความกลมกล่อม คือมันจะไม่เปรี้ยวโดด
ราคาส้มผันผวนจะไม่คงที่แต่ราคาน้ำส้มคั้นยังคงที่เหมือนเดิมครับ
ที่ช่วงนี้ก็ สิบสองบาท สิบสามบาทต่อกิโล แต่ถ้าส้มเบอร์ใหญ่ก็ ยี่สิบห้าบาท บางช่วงฤดูค่ะ ขึ้นไปถึง หกสิบบาท
ช่วงไหนที่ส้มแพงเหมือนกับเราแบกรับต้นทุนนะ
อืม กำไรแล้วก็บาง แต่ถ้าฤดูส้ม เช่น ธันวามกราส้มจะออกเยอะค่ะ
ใช่ นั่นแหละ
กำไรแล้วก็หนาขึ้นมาหน่อย
เราไหนกันไหน
น้ำส้มคั้นสดอยู่ได้ สามถึงห้า วันส่วนที่ส่งไปต่างประเทศก็แช่แข็งอยู่ได้เป็นปีครับ
พอผลิตเสร็จปุ๊บรีบเอาเข้าห้องตู้ฟรีซค่ะ บล็อกให้มันแข็ง เราฟรีซแข็งแล้วเราก็บรรจุลงลงกล่อง แล้วตู้คอนเทนเนอร์เย็นก็มารอรับหน้าโรงงาน สิบวันไปทางเรือค่ะ แต่แต่เรือนั้นน่ะเป็นเรือที่ควบคุมอุณหภูมิลบลบสิบแปดองศา
ต่างชาติเชื่อใจเปิดตลาดจีนเรียบร้อยแล้วก้าวต่อไปเตรียมเปิดตลาดตะวันออกกลางประเทศซาอุดิอาระเบียครับช่วงถามแรงตอบแรงนายสุรสิทธิ์มัจฉาเดชที่ปรึกษาประจำคณะกรรมาธิการปปปสภาผู้แทนราษฎรฝากเตือนผู้ที่ผิดของปลอมลอกเลียนแบบทั้งหลาย
การที่ไปแอบอ้างในในชื่อของ แบรนด์ที่เรามีอยู่นะยี่ห้อธนรัตน์นะ
ค่ะ ค่ะ
ก็เป็นการละเมิดนะครับแล้วเลขอย.ที่เราได้มาเนี่ยแล้วเขาเขาไปนำก็เหมือนเป็นการปลอมแปลงนะครับทางส่วนนี้ทางทางเราจะดำเนินการนะครับอันนี้เป็นการเตือนนะครับแล้วก็ถ้ายังดำเนินการอยู่ทางเราก็จะดำเนินคดีในส่วนให้ที่สุดเลยนะครับ
น้ำส้มคั้นสดธนรัฐของแท้โลโก้ต้องพิมพ์ลงไปที่ขวดระวังของปลอมนำสติกเกอร์มาติดแอบอ้างนะครับเจ้านายปูนปูน